ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบพ้อกันอีกแล้วครับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง วันนี้ขออนุญาตปาดคำเด้ออ่า วิสเตอร์นวลเนาะสั่งแจวเพิ่นมากินพี่น้อง แจววิสเตอร์นวลเอาเอาลาว ลาว ลาวสนับสนุนลาวพี่น้องมา เพราะว่าลาวใต้ลาวเหนือลาวได้ก็คือกันพี่น้อง สนับสนุนกันพ้อกันอีกแล้วครับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง ฝากก็เลยก็แชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อบ่ได้พ้อกันดน ช่อง YouTube บ่าวสันพาสวบเพจบ่าวสันพาสวบพี่น้อง ได้กดแชร์กดติดตามวันนี้เฮาได้ย่างหมูป่าพี่น้อง ตามเคยย่างหมูป่าแจ่วบาบำพี่น้อง ลาวสนับสนุนลาวพี่น้อง วิสเตอร์นวล แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ทิปเขาเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องจิบมัน มาเบาหลายใหญ่ห้างเบาไปหลายมันยาวมันยืดปืดปุ่มใหม่มันจะพอของแสบพี่น้องมา จวดจักบาทล้างคอ บ่หลายหน่อยเดียวพ่อพี่น้องเอา เอาพ่อปากของพ่อพี่น้องเนาะ นี่ดักสวยๆไปเรียบร้อยพี่น้องอยากลอง ขออนุญาตเอาลงก่อนนะพี่น้องเอ้ย เอาลง ลงไว้ใช่เนาะก็ได้หั่นได้ เอาไว้ดีแล้วเอา ขี่ลงได้ยังไง โอเค ปกติวิสเตอร์นวลเพิ่นสิกินกับนกเนาะปิ้งนกพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่มีปิ้งนกเพื่อนนะพี่น้องเนาะ เฮาจะ เอ้หมูป่าพี่น้องมา ตัวจักบาทพี่น้องมาแซ่บ แซ่บสมคำล่ำลือของเพื่อนบ่พี่น้อง แจ่ววิสเตอร์นวล อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ราคาสามใบแดง สามใบแดง อืมขออนุญาตครับ ราคาสามใบแดงครับอีก หนึ่ง ใบเขียว ใบเขียวหาเด้อมันเป็นใบเขียวสองเด้อ <laughs> สั่งมาไว้พี่น้องมาไว้ มือสองมือได้แล้ว อืม เดี๋ยวพิสเตอร์นวล แซ่บพี่น้อง สมคำลำลือของเพิ่นอยู่ นี่ สั่งน้ำ TikTok พี่น้อง TikTok อืม สุดยอดพี่น้องเอ้ย จิ้มซีฟู้ด อืม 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 แซ่บพี่น้อง ห่างหายไปโดนพี่น้อง ช่อง YouTube อืม อืม อืมน้องอืม จำ บาบัม อืม อืม แซ่บพี่น้อง ที่พูดต่อบัดพี่น้อง อืม เอาอีกบ่ เอาบ่เขา อืม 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 เออพี่น้องเบิ่งเฮ้ย บ่ ฮ้อน <laughs> บาบัมบาบัม ฮ่าฮ่า หนัง หนังหมูป่าพี่น้องเอ้ย ไปตลาดซื้อมาย่าง ปกติมิสเตอร์นวลเพิ่นกินกับนกปิ้งนกพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่มีนก อืม อืมเนาะ มิสเตอร์นวล สั่งเพิ่นมา เพิ่นลอง ฮ้อน <laughs> ทั้ง ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยว มัน มันพอแล้วได้หมูปลานี่ก็ได้ แจ่วซีฟู้ดสูตรแม่บ้านพี่น้องแซ่บ แม่บ้านให้กินแซ่บเฮ็ดแจ่วพี่น้องแล้ว ตอนนี้แน่เนาะ เอาสีเลย เห็นบ่ เนาะ จับมัมบัมไป ซีฟู้ด รวมสองเมนู ตำเข้าไป ลอง อืม อืม ผักบุ้งงามพี่น้อง งามครับ อ่อนผอม ยำปั้วปั้วปั้วเลย สองแก้วประสานกันโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย อืม บ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่เบิดเอากินซ้ำอิ่มพี่น้อง ฝากขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังพี่น้องเนาะ แล้วก็ ขออนุญาตบาดคำท่านมิสเตอร์นวลที่เอาพริกเพิ่นมาสั่งของเพิ่นมากินนะพี่น้องก็แซ่บแซ่บของเพิ่นแซ่บเอาลาวสนับสนุนลาวพี่น้องเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่อง YouTube บ่าวสันพาสวบแล้วก็เพจบ่าวสันพาสวบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสันพาสวบไปเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาฝากพี่ต่อน้อง ขอขอบคุณขอบใจครับผมสวัสดีครับ